มุงไม้ฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูงานภายในตัวบ้านนะครับ หลังจากมุงไม้ฝาว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็ใช้เวลาการมุงไม้ฝาคนเดียวอยู่ เก้า วันเต็มๆนะครับ ผมมาดูข้างในกันครับ ตัวหน้าบ้านนะครับ ก็เก็บงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านนี้นะครับ อ่ะมาดูข้างในนะครับ ครับข้างในก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องตีฝาปิดนะครับผม นี่นะครับผมห้องน้ำนะครับ นี่นะครับผม ก็ด้านในห้องนอนนะครับ ก็ทำเสร็จเป็นบางส่วนนะครับ มีตู้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เครื่องมือนะครับ ขนมาขนกลับทุกวันนะครับผม เครื่องมือเยอะนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูด้านบนชั้นลอยบ้างนะครับ ชั้นลอยนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้เก็บของนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกนกนะครับ จะมาทำรังด้านในนะครับผม ก็คอยเก็บออกตลอดนะครับ ต้องคอยรื้อลงนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เก็บเรียบร้อยนะครับ รูเสานะครับ ต้องหาอะไรมาปิดไว้เดี๋ยวนกเข้านะครับผม นี่นะครับ ชั้นลอยนะครับ ชั้นลอยผมก็ทำห่างจากตัวหลังคาสองเมตรนะครับ ตอนกลางวันก็ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับสำหรับด้านบนนี้ก็ ถ้ามาทำอยู่จริงๆก็คือต้อง <coughs> ติดแอร์นะครับ นี่บานกระทุ้งนะครับผม ด้านคลองน้ำนะครับผม ก็เหลือตรงบริเวณที่จะทำต่อไปก็คือห้องครัวนะครับ ก็จะใส่พวกบานฝาลงฝาไหลนะครับ พวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำเองนะครับ ก็รออุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่นะครับก็เป็นภายในตัวบ้านนะครับผม ก็ใช้เวลาการมุงไม้ฝาอยู่ เก้า วันเต็มๆนะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูแล้วนะครับสำหรับคนที่บอกว่าอยากดูภายในนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ